ทุกคนวันนี้เราจะมาทำหน้ากาก kakashi ของนารูโตะกัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน diy เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่ คลิปนี้เราจะมาวาดหน้ากากจิ้งจอก kakashi ของนารูโตะกัน โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลงมือวาดกันเลย ก่อนอื่นพี่จะร่างลายที่จะวาดลงบนหน้ากากด้วยดินสอแบบนี้สำหรับวิธีการทำหน้ากากน้องๆสามารถย้อนกลับไปดูในคลิป diy หน้ากากจิ้งจอกคิซึเนะจากอนิเมะดาบพิฆาตอสูรได้เลย โดยจิ้มที่ลิงก์การ์ดด้านบนขวามือได้เลยร่างลายบนหน้ากากด้วยดินสอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไประบายสีกันต่อสำหรับตัวหน้ากากจะวาดง่ายมากเลยนะทุกคน โดยจะใช้สีเพียงไม่กี่สีเอง โดยพี่จะเริ่มจากการใช้สีอะคริลิกสีแดงวาดรูปตาของหน้ากากแบบนี้นะต่อไปพี่จะวาดรูจมูกของจิ้งจอกด้วยสีอะคริลิกสีแดง เสร็จแล้ววาดปากของจิ้งจอกด้วยสีอะคริลิกสีแดงเหมือนกันจากนั้นพี่จะระบายลายด้านข้างหน้ากากสองเส้นด้วยสีอะคริลิกสีแดงแบบนี้เลยนะต่อไปพี่จะใช้สีอะคริลิกสีเทาระบายส่วนข้างในหูของจิ้งจอกแบบนี้เลยนะ สุดท้ายแล้วพี่จะระบายด้านในของตาจิ้งจอกด้วยสีอะคริลิกสีดำแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการ paint หน้ากาก kakashi ของนารูโตะ หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย